วิธีใช้ AI generate วิดีโอง่ายๆใน Canva สร้าง artboard ของชิ้นงานของเรามาก่อนนะคะ ซึ่งอันนี้เราจะทำเป็นขนาดของวิดีโอแนวนอนเลยนะคะ ถ้าเกิดใครอยากทำเป็นไซส์ไหนก็ตั้งค่าไซส์นั้นเนาะ จากนั้นก็มาที่ Apps นะคะ จากนั้นค้นหาคำว่า Magic Media แล้วก็คลิกที่ Magic Media ได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถใส่ keyword เป็น 5 keyword ขึ้นไปนะคะ เพื่อที่ AI เนี่ยจะได้ generate วิดีโอให้เราได้ เลือกวิดีโอนะคะ จากนั้นก็พิมพ์คำสั่งเข้าไปได้เลย แล้วก็ generate วิดีโอได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือวิดีโอที่เขา generate มาให้นะคะ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนเป็นตอนเช้าดีกว่า และนี่ก็คือภาพที่ AI generate มาให้นะคะ ถ้าเกิดเราโอเคแล้วก็เลือกวิดีโอมาใส่ได้เลยนะคะ และนี่คือวิดีโอที่เราสั่งให้ AI generate มาให้นะคะ ซึ่งอันนี้เขาก็จะมีเครดิตนะคะ ทุกคนสามารถใช้ฟรีได้นะคะ ว่าถ้าหมดเนี่ยก็อาจจะต้องจ่ายเงินนะคะ ถ้าเกิดจ่ายเงินแล้วสามารถทำให้หาวิดีโอที่ต้องการจะประกอบคอนเทนต์ของเราได้ด้วย AI เนี่ยสำหรับเราเราคิดว่าคุ้มค่าต่อการจ่ายนะคะ ก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้คงจะมีประโยชน์นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บาย